One News ตรงไปตรงมา
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเอง
เอง เอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้ง ฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ
ใช่แล้วครับเส้นทางหัวใจของใครก็ของมันเส้นทางจักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์ก็เหมือนกันถูกทาสีเตียเส้นเอาไว้ให้รถจักรยานวิ่งเท่านั้นมีสัญลักษณ์ให้เห็นเด่นชัดห้ามรถจักรยานยนต์รุกล้ำเกรงจะเกิดอันตรายแต่ยังมีวายมีรถจักรยานยนต์วิ่งแว้นไปมาสนุกสนานเบิกบานสำราญใจ แม่ผิวถนนคงราบเรียบดีแถมความกว้างยังพอดิบพอดีกับขนาดของรถตุ๊กๆพี่ท่านเลยจัดเต็มไม่ต้องรอรถติดอย่างคันข้างๆกองบัญชาการตำรวจนครบาลออกระเบียบห้ามรถจักรยานยนต์วิ่งหรือจอดในเลนจักรยานมีผลบังคับใช้ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท แต่เจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบก็เอาด้วยอย่างนี้ใครจะจับปรับใครดีครับเนี่ย แม้จะมีเลนเป็นของตัวเองและหวาดเสียวทุกครั้งที่มีรถจักรยานยนต์วิ่งเข้ามาแต่นักปั่นคนนี้มองว่าควรหาทางออกร่วมกันป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
คนตื่นตัว ในการมาปั่นจักรยานเนี่ยเยอะ แต่ว่าถ้าออกมาข้างนอกเนี่ยบางทีลูกเมียเป็นเด็กยังไม่ค่อยคล่องนี่ว่ะอันตราย
เห็นอย่างนี้แล้วขอเถอะครับอย่าให้ใครว่าได้คนไทยไม่สำนึกในหน้าที่ไม่เคารพกฎหมาย เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมัน
และฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฝันที่อยู่ไกล
One News ตรงไปตรงมา